โอเคนะครับเพื่อนๆครับนี่หลังจากทำเสร็จแล้วนะฮะ หลังจากทำเสร็จแล้วนะครับเราก็มากินกันนะครับผมนี่นะฮะ ตอนแรกเราก็ทำนะนี่มา EP 2 เราก็จะมากินกันแล้วกินให้ดูเลย นี่นะครับนี่ราดน้ำ ราดน้ำลงไป กลมกล่อมมาก กระดาษทิชชู่ จะกินผักจะกินผัก มันหอมนะหอมมากจริง ตัวกระถินก็ไม่ฝาด อร่อย ก็กินไหม
ดูก่อน เธอ ถังน้ำแข็งหายไปไหนอันนึง
บ่ทราบเลย อร่อย อร่อย อร่อยไม่ลืมหูลืมตาเลย กินไง บอกไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ถ้าทำเมนูนี้แล้วกินกันหลายคนเนี่ย ใช้กระถินเยอะๆนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน นะฮะเดี๋ยวมันจะไม่พอกิน อร่อยจริง เมื่อกี้ผมต้มน้ำ หม้อใหญ่เพราะว่า ต้มน้ำเยอะๆเพราะว่าความอร่อยเนี่ย น้ำเนี่ย มันกลมกล่อมมาก เวลาตักใส่ปากแล้วมันหอม หอมมาก ว่าน้ำหม้อแกงมาด้วย เอาหม้อแกงมาด้วย เดี๋ยวน้ำต้ม อร่อย ไม่น่าเชื่อนะแค่กระถิน มาต้ม อร่อยมาก ทำอะไรจะแจมเหรอ สุดจริงๆ กินไม่พูดไม่จาเลย <laughs> อร่อยจริงๆไม่ได้โกหก หมดข้าวไปเป็นกะละมัง อะไรเหรอ ข้าวเหรอ
ว้าว
นึกว่าข้าวเค้ก
เคเคเค เคเคเค
นี่นะครับผมต้มน้ำไว้เยอะนะฮะ <laughs> สดน้ำ
เอาข้าว
ราดข้าวเอา อร่อยจริง เอาโอ้โหอ้วนกินด้วยเหรอ
อืม
อ๋อโอเค มา
กินให้เสร็จก่อน
กินด้วยกัน
ไม่ไม่ไม่
แม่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 เหรอ <laughs> ทำอะไรวัยรุ่น <laughs> โอ้ยคนใต้ตัวนี้ คนใต้ตัวนี้ นี่ อันนี้ไข่ปลา นี่ คาเวียร์คาเวียร์ มันหอมมันอร่อยนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆครับ ล้นเลย กินข้าวเยอะไปเปล่าเนี่ยหมอห้ามกินแป้ง
ออกกำลังกายกับฝนไหม
จริงๆอ่ะ จริงๆแล้วไม่อยากกินมื้อเย็นนะครับ แต่ว่าอาหารเช้าผมก็เป็นมื้อเย็นทุกครั้งไป
นิสัยเสียทั้งครัวทั้งคู่
ไม่สวยเสีย ทั้งผัวทั้งเมีย
ไม่ยอมกินข้าวกลางวัน
จริงๆกลางวันนี่มันเป็นมื้อที่
รู้สึกร้อนร้อนคอแล้วอะเหมือนเขาเรียกว่า กรดไหลย้อนอะ
อ้วนไง
ไม่ใช่ไม่กินข้าว
ใช่ไหมมันก็เผาผลาญเราใช่ไหม
ใช่ไอ้น้ำย่อยออกมาไม่รู้จะย่อยอะไรไง
มันก็เลยย่อยกระเพาะ
อืม
อันนี้ผมกินแบบถนอมนะฮะ ถ้าไม่ถนอมนี่เรียบร้อยไปแล้ว
ทำไมต้องถนอม
ไว้คนข้างหลัง
ผมไม่กินกระถิน
<laughs> ลองกินดูก่อน
กินไปเลย แค่อมว่าก็อยาก
อร่อยเพยังไม่ลองชิมเลย
อืม หยิบเนื้อให้
เริ่มอิ่มแล้ว
เริ่มมาใช่ไหม ทำไมเหลือเยอะจัง
เยอะเยอะแล้วอ่ะ มันน่าจะมีไฟ ตอน ตีหนึ่งเที่ยงคืนหรือเปล่า
มีอะไรนะ ไฟคือ
ไฟเที่ยวบิน ให้เมียกินมั่ง
อย่าลาเลย
โอ้ อร่อยจริงครับ ไม่โกหกแต่ตอนนี้จุกแล้ว ตอนนี้จุกแล้ว
ที่เหลือเดี๋ยวฝนกินเอง
<laughs> ตอนนี้จุกแล้วจริง มันหอม หอมอะบอกไม่ถูกคือมันหอมปลาแห้งหอมกระถิน หอมหัวหอมหอมพริกหอมปลาร้าอร่อยอร่อยอร่อยแน่นอน 1,000,000% นะลองนำไปทำกินกันดูนะฮะ รอดแน่ครับช่วงโควิด <laughs> หาของกินไม่ได้
เมนูไม่อ้วนด้วยไหม
<laughs> เมนูไม่อ้วนไม่น่าอ้วนหรอกเพราะมีแต่ปลา
ต้มๆก็ไม่น่าอ้วน
ใช่ใช่แล้วก็เป็นผักกระถินอะไรเงี้ย โอเคครับเอาเป็นว่าเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้มีแรงผลักดันนะมี พลังที่จะผลิตคลิปต่อไปไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อีกแค่160เอง
ไปทำกันเลย อีกก็แล้ว
ครบพันแล้ว
<laughs>